อย่าไปถือสานางเด้อทุกคนตัวจริงนะเป็นเด็กน่ารักค่ะ ตัวจริง she lovely วันนี้เป็นไข่ต้มกับน้ำพริกตาแดงพี่ตองนะคะ เพชรตัดจบเองแบบจบจบใช่ค่ะ ดิฉันเป็นคนไม่ค่อยชอบ พี เค อยู่แล้วหลายๆคนก็รู้เนาะคุยแอปแอปหนึ่งเกมสองเกมอ่ะได้แต่ถ้าลากยาวดิฉันไม่ค่อยเก่งคุยไม่ค่อยเก่ง เพชรถนัดคุยกับแฟนคลับพี่ปันนอนดึกเวอร์ ลดน้ำหนักของแม่เท่ากับเวลากินไข่ไข่เค็มเหรออ้อไข่ต้มใช่ค่ะ อุ้ยกินหรูๆก็ไม่เห็นจะอร่อยเลยวันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านดังของอะไรนะหญิงอยุธยามันแผลบเชีย พี่เพชรสวัสดีครับน้องแม็กสวัสดีค่ะ ไหนล่ะดื่มดิ้งเพชรไปไหนอ่ะโอเคขอดื่มเลิศเค็มฉ่ำ แม่ support หนูหน่อยหนูเกิดอะไรขึ้นกับหนูคะ
มากินนมลูกมา
โอเคเริ่มเลยขอจ้วงน้ำพริกพี่ตองก่อนนะคะ นี่น้ำพริกตาแดงฉ่ำๆแบนพูนหาไม่เจอร้อยเปอร์เซ็นต์จริงเหรอเติร์กใครเอา iPad เพื่อนกูไปวะ
แล้วเมื่อคืนพี่ได้เอาลงปะ
หรือว่าตกลงบนถนนวะหญิง ใครเอาลงไหมพี่เติร์กก็เหรอ
อืม
ต้องถามนางเพราะแม่จะเอาลงจากรถทำไมแม่ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
อยู่ข้างรถนี่มันอยู่ในรถไม่มีใครเอาลง
อืม พนักงานจุ๊บหรือเปล่าพนักงานล้างรถน่ะ
ดีดูในถุง
หรือตกใต้เบาะกูคิดว่าใต้เบาะมึงนั่นแหละลองไปเปิดอีกทีนึงที่มึงพูดนี่คือมึงยังไม่ได้ดูใต้เบาะเลยจบ
ถ้าในถุงอะดูดิ
ไม่เชียเอารถไปเข้าศูนย์ไม่ใช่เหรอพี่แฟม
อืม
ก็แสดงว่าอยู่ให้เด็กศูนย์เช็คให้พรุ่งนี้จบเช็คอย่างละเอียด เพราะว่า we have to find อย่างละเอียดแล้วมันไม่มี
ถามโรงแรมยังอ่ะ
เราไม่ได้เอาลง
ไม่พี่ก็
เพราะแม่ดูแค่ในรถแม่จะดูไลฟ์ตัวเองไง
ไม่หมายถึงแจ้
นอกจากเตอร์จะเอาลงไปโรงแรมแต่จำไม่ได้นางไม่ได้ดื่มนะถ้าจะจำได้ว่าเอาลงหรือไม่เอาลง อยู่ไม่ได้ดื่มไม่ได้ดิ้งนะ ไม่ได้เอาลงศพก็อยู่ในรถจบใต้เบาะ
ไม่มีอะไร
ใต้เบาะจบ
ไม่มีเลย พี่เติร์กลองดูใต้เบาะดู แจ้งเข้าไป
รีบๆลงไลน์จะได้ตัดคลิปที่พูดถึง รีบๆลงไลน์จะได้ตัดคลิปที่พูดถึงตำรวจมันเลิศมากจริงๆแม่เออเอาเอนเกตอีกแล้วไม่มีขออนุญาตเลยเหรอคะ ไม่ขออนุญาตผู้หญิงคนนี้เลยเหรอคะ ช่องที่แปดล้าน เจ้าเอนเกตเข้าช่องตัวเองไม่ขออนุญาตดิฉันเลยเหรอพี่เพชรคลิปที่เพชรพูดเรื่องตำรวจพี่เพชรพูดดีมากเลยไม่มีเลย คำเล็กเวอร์ สวัสดีเก้าร้อยท่านค่ะ เป็นใครมาสั่งให้ดาราเบอร์หนึ่งของฉันลงไลฟ์เออเลิศ ดูแล้วคลายเครียดสุดๆแม่หนูอยู่กับอีอาร์มอีอาร์มไหนวะ
สเลดแม่สเลด
ไม่แม่ แม่ยังไม่ได้นอนดาราจะไปกินดาราจะกินน้ำพริกไม่ได้เอากูช่วยแม่กูขายของกูผิดตรงไหนเนี่ยแบรนด์พี่ตอง แล้วล็อกหน้าบ้านทำไมกูงง แม่เพชรสวยมากค่ะจะหมดกระปุกแล้วแม่ก็แม่บอกแล้วไงถ้าแม่กินน้ำพริกอ่ะแม่กินสองรอบหมด <laughs> เดี๋ยวขอกินกับปลาซิวพี่ตองค่ะ ติดตามทุกช่องของแม่เออ แม่หนูโดนผู้ชายทิ้งเออเลิศ อ๋ออาร์มบุรีรัมย์เลิศ อาร์มอย่ามั่น ไม่รู้สาวแต่จะขอขึ้นไลน์ด้วยค่ะ
มาพี่
สวัสดีค่ะ
มันมันมีมันฟิลเตอร์มันมีฟิลเตอร์ไหม
ไม่ไม่ มีมีเดี๋ยวกูใส่ให้
นี่ค่ะ <laughs> ยักษ์
อุ้ย
เร็วๆไลฟ์สด
ขึ้นให้หน่อยนี่มาแล้วมึงหวัดดีหน่อยเดี๋ยวแม่เพชร
ไม่ กินคนเดียวนะ
เปิดกล้องค่ะ
เอา สวัสดีค่ะเหรอเรื่อง
เอาฟิลเตอร์
นี่มีใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว ใส่แล้ว
ใจสวย
สวัสดีค่ะ อืม
ลูกอาร์มสบายดีไหมลูก
สบายดีค่ะ
เอาแล้วขาหักขาขาดหายแล้วเหรอลูก
ถ่ายแล้วแม่
ทำไมแม่ไปบุรีรัมย์รอบที่แล้วแม่มาต้อนรับแม่ล่ะ
เอามาตอนไหน
แม่มาอีกรอบวันไหนก็แม่มามาอยู่ไม่กี่วัน
กูไปแล้วเขาบอกว่ามึงรถล้มอุบัติเหตุจากการดื่มดิ้ง
<laughs> ไม่ใช่
เขาบอกว่ารถเวสป้ามึงพังไปเลยทั้งคัน
ใครมาใครมาแล้วแล้วแม่แล้วแม่กลับไปเรามาไหน
เจเน็ตเมาส์ค่ะ
แม่กลับไปเรามาไหน
แม่กลับไปลำเดือนกรกฎา
อ๋อส่งดอกไม้ให้หน่อยทำยังไง
ส่งดอกไม้ให้แม่นี้
แม่ของขวัญ
ไม่ไม่หาเงิน
อุ้ยอาร์มสวยว่ะ
ไม่ส่ง
ขอขวัญไม่ได้เพราะมึงไม่ได้ไลฟ์สดอยู่วันนี้เป็นแค่เหมือนกับการสนทนาวิดีโอกล้องเฉยๆ
อ้าวเหรอ
ของขวัญจะได้ก็ต่อเมื่ออาร์มไปเปิด TikTok แล้วอาร์มไลฟ์สดเหมือนแม่แล้วก็แล้วก็ส่งของขวัญให้กันอย่างเงี้ยได้
อ๋อ
แม่กินแม่กินอะไร
แม่กินอะไรอยู่อ่ะ
ทำไมได้คนอื่นกำกับเวลาพูดพูดเองไม่ได้หรอ
ไม่ใช่ ไม่หนูกำลังนี้
อาร์มแอลกอฮอล์เข้ากล้องไม่ได้แค่นี้แหละ
มาน่ารักจัง
มัน
โอเคโอเคโอเคค่ะ
เลย
เอาเป็นว่าแม่คิดถึงบุรีรัมย์นะลูก
โอเคค่ะ
แล้วก็เมาอย่างมีสติไม่ใช่เมาปุ๊บอุบัติเหตุมันไม่เลิศ
เออได้ยินนะ
ดีนะรอบนี้แค่ขาหักถ้าเกิดรอบหน้ามึงมีชีวิตอยู่แม่ไม่ได้กลับไปเจอหนูนะลูกโอเค คิดถึงบุรีรัมย์ค่ะรักบุรีรัมย์มากๆบ๊ายบาย กดปิดสิ สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไว้ที่กูดัง
นะคะลูกรักค่ะอยู่ที่บุรีรัมย์ลูกอามี่เปื่อยด้วยกันตลอดเปื่อยปุ๊บจะตบหน้าแม่เพราะว่าเมาปุ๊บจะจำอะไรไม่ได้เปื่อยปุ๊บอีเพชร เรียกกูอีตอนยังไม่เมาเรียกกูลุยอ่ะมันเป็นคนอย่างนี้จริงๆพอมันเมาปุ๊บอีเพชรกูยังไม่อยากกลับมันจะแรงกูมีเงิน แล้วตอนที่กูจะจ่ายก่อนตลอดนะแต่เวลามันเปื่อยมันจะอย่างนี้แล้วอีเพชรกูยังไม่อยากกลับ กูมีเงินมีแมตช์หนึ่งมันสารแนจะไปหาเรื่องพวกไฮโซกูกระชากมาหน้าผับเลยครับตบอย่างนี้ต่อไปนี้ไม่ต้องมาเที่ยวกับกูขอด่าลูกตัวเองก่อนนะคะ สารแนพาไปไหว้ไฮโซแต่ไปเบ้ปากใส่เขาเขาก็เลยว่ากล้วยเออในคนเวลาจะเรียกฉันว่ากล้วยเนาะกล้วยเอาอีนี่ออกไปไม่งั้นกล้วยจะโดนเองกูเลยกระชากเอาไปหน้าผับแล้วตบ ต่อไปนี้อย่ามาเที่ยวกับแม่อีกทำให้แม่อับอายกูปั้นมึงมาให้มึงเป็นลูกคุณหนูเป็นเข้าสังคมไฮโซแต่มึงมาทำตัวอย่างนี้กูก็เลยอำลาอีอาร์มไปเลยค่ะก็เคยไปรำจะแอนตี้นางหมดแต่เพชรคนเดียวที่ที่จะที่จะไปเที่ยวกับนางว่านางก็ไม่ได้มีพิษภัยอะไรอะแต่คนเราเวลามันโอ้นกก็ประชันเสียงกับกู <laughs> แต่อีอาร์มมันจะเป็นคนที่ดื่มดึงแล้วกลายร่างอะไม่เป็นไรลูกมันสนุกดีเหมือนเราได้อยู่ในสวนสัตว์ทั้งหมาทั้งนกทั้งแมวแล้วสุดๆดีที่ยังไม่เอาตัวอีกตัวหนึ่งออกมานะตัวอะไรที่หญิง
แพรลีดอก
เออแค่ยังมีตัวอะไรอีกไม่รู้เหมือนตัวหนึ่งกูไม่รู้ชื่อสัตว์แต่วันนั้นอะ เพชรชี่ขอระบายเรื่องอีอาร์มขอระบายก่อนเลยค่ะแล้วรถมอเตอร์ไซค์ล้มไม่ใช่ครั้งแรกนะอีอาร์มเปื่อยปุ๊บเปื่อยทุกครั้งรถล้มทุกครั้งมันไม่รักชีวิตมันเลยหรือยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยก็จะความหมายปะเปื่อยที่ไรทะเลาะกับเพื่อนตลอด ถึงวันนั้นจะตบวันนั้นเออตบไปแล้วแหละวันนั้นเจอกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยถีบหน้าสปีดตีลังกามาเนี่ยมันยังดูอยู่นะขอแชร์มันต่อหน้าเลยวันนั้นมันเจอกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านบุรีรัมย์เนี่ยถีบออกมาจากประตูแล้วก็ตบเพื่ออย่างเงี้ยด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการของอีอาร์มเมาและขาดสติมันเป็นคนที่ไม่เคยประคองสติเลยจริงๆนะคะเพชรเมาแปดกลมเก้ากลมพาลูกกลับบ้านได้ตลอดนี่คือเพชรปากปลาร้า จริงๆเมื่อคืนอีน้ำโตเต้นแทบตายสุดท้ายขาดสติมานั่งงอกๆอยู่ดังข้าวต้มอันนี้เลือกไปอีน้ำโตอีกแล้วช่วงเพชรเมาใช่ค่ะชอบการเมาของเพชรขอใจส้มนะคะจะหนึ่งแสนแล้วค่ะขอใจให้ถึงหนึ่งแสนค่ะ ขอใจให้ถึงหนึ่งแสนค่ะแม่ก็สวยเกินไม่มีการคูณการหารนะคะอันนี้เรื่องจริงล้วนๆสำหรับอีอาร์มบุรีรัมย์ แม่อีอาร์มจะร้องแล้วนะเออแม่ไม่เมามาแล้วลูกเออ รั่วสุดๆอีอาร์มน่ะ
ไม่เมาเท่ากับ
เออ
เมา
บ้านนางจะเปิดร้านขายเบียร์ช้างอยู่ตรงสนามบอลไงนางก็จะมั่นว่านางคือตัวท็อปของย่านเสม็ดอะไรเงี้ยเออแล้วก็จะมั่นแบบสุดๆเหนื่อยกับนางแต่ปีนี้นางแก่ไปเยอะตามวัยอะเนาะ พ่อแม่นางรวยอีอาร์มอะแม่จะฝากทำงานโรงพยาบาลก็ยัดเงินทำงานราชการก็ยัดเงินทุกอย่างยัดหมด ชีวิต
เพชรปากพอแล้วลูก
รักพี่เพชรจะกี่ดราม่าก็รักขอบคุณค่ะ ทำไมช่องแม่เยอะจังเออช่องจริงเยอะกว่าช่องปลอม วันนี้วันเสาร์ดาราเอาใจคนเลิกงานใช่ ขอจ้วน้ำพริกพี่ตองก่อนนะคะ น้ำโตกลับโรงแรมยังลูก น้ำโตกลับโรงแรมยังคะ กลับขอนแก่นวันไหนคะตอบเพชรค่ะ ทอดไข่เอาน้ำพริกดองมากินบ้างค่ะ ทอดไข่เอาน้ำพริกดองมากินบ้างค่ะ ไม่รู้ว่าน้านอมเก็บไว้ให้หรือเปล่าอ่ะไก่ย่างอ่ะกูน้านอมเอาไปกินที่บ้านแล้วแหละเราต้องเมตตาจิตนะหญิง เดี๋ยววันหลังมึงค่อยซื้อมาให้กูใหม่
ใช่หนูไม่เอาน้ำ
ให้น้านอมเอาไปกินบ้านนะเราต้องมีเมตตาจิตค่ะ ซดน้ำซุปไข่ต้มหน่อยค่ะแม่สามร้อยคะแนนค่ะ แม่อ๋อตองค่ะน้ำพริกตองทอดไข่แล้วเอาน้ำพริกตองมากินเออเป็นต้มลูกวันนี้เป็นฟิลต้ม
พอแล้วลูกพุงป่องแล้ว
บ้านใครคะดูรวยจังคำว่าดูรวยจังใช้ไม่ได้นะลูก ทำไมคะ เป็นดาราอยากกินข้าวคำใหญ่เออ ซดน้ำซุปในไข่ต้มหน่อยแม่ได้ค่ะนี่เหรอ ได้ อืม เลิศ
สุดในไข่ต้ม
อร่อย พี่เพชรมีกี่ช่องกันแน่คะห้าช่องค่ะ เดี๋ยวขอซดอีกรอบนะคะ เลิศ เมื่อกี้แฟมให้แม่ดูอะไรนะ
อะไรอะ
คลิปอะไรอ่ะ
ฮะ
คลิปอะไรอ่ะเมื่อกี้ที่แฟมยื่นมาเนี่ย
ไม่ได้ยื่นนะ
ไตวายสุดๆเออแม่มันเค็มไตจะพังโอ๊ย แม่สี่สิบห้าแล้วลูก กูใช้ชีวิตมาคุ้มสุดๆแล้ว จริง สิ่งที่กูใฝ่ฝันสิ่งเดียวในชีวิตก่อนกูตายคืออะไรรู้ปะ ไปนอนอยู่ที่อะไรนะกูจำไม่ได้แล้วที่ภูเก็ตน่ะ โรงแรมอะไรนะที่เลิศอะที่สุดภูเก็ตน่ะที่ภูเก็ตอะสามคืนนอนอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาอุ้ยเปิดผ้าม่านพบ ทะเลมันสวยจริงว่ะโรงแรมอะไรวะเออนี่อีแฟนคลับตัวจริงกูสีพันวานั่นแหละคือความใฝ่ฝันของแม่ในอนาคตก่อนตายก่อนมองเท่ง แม่ใช้ชีวิตมาคุ้มแล้วลูกแม่โอเค ขออย่างเดียวนะ ใครเป็นแฟนคลับแม่จะรู้ดีถ้าแม่เดสมอลเล่รู้แล้วว่าทำไมไตสูงแม่ซดน้ำปลาร้าแบบเลิศๆแฟนคลับแม่จะรู้ดีถ้าแม่มองเท่งต้องทำยังไงกับศพแม่ ใครที่เป็นแฟนคลับแม่มานานจะรู้ พูดมา ถ้าแม่มองเท่งศพแม่โอ๊ยพูดถึงเรื่องนี้โอ๊ยกูเหนื่อยกับลูกสาวกู อีกาฟูวันนี้สดใสเวอร์ไม่ได้เจอเจ้าของบ้านหลายวันแก อีกาฟูกินเวอร์วันนี้ต้นไม้ริมน้ำถูกต้องถ้าเอาศพแม่ไปไว้ริมน้ำห้ามเผา
นึกว่าแม่จะให้ขึ้นเลขนึก
แม่แม่บอกแล้วแม่ชอบความเย็นออยเข้าใจปะขอ
ไม่ใช่ นึกว่าแม่จะให้ขึ้นเลขบัญชีก่อน
ก่อนมองเท่งไม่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 
ก็เอาบางที
แม่ขอเอาแม่ไปฝังไว้ใต้ต้นไม้ที่ไหนก็ได้เย็นๆแล้วล่าสุดเมื่อวานก่อนกูเลือกดูเรื่องอ่าหลานม่าโอ้ยบิวกินแสดงดีเวอร์ บิวกินเลิศ พี่คริสเตียนไง ไม่เผาเอาไว้ในน้ำเออ <coughs> งานวันแรกเย็นตาโฟเออ พี่อุ๋ยจะมาทำเย็นตาโฟให้งานวันแรกค่ะ ติดต่อแม่อุ๋ยแรงล้านแม่อุ๋ยแม่เพชรม่องแล้วทำเย็นตาโฟให้นางหน่อยเออเลิศ วันที่สองขนมจีนน้ำยาปลาเออวันที่สามกระเพาะปลาเออจัดไป
มีลากมันมาตรงนี้หน่อยดิ
เอาไว้สักสามวันแฟนคลับทั่วประเทศต้องมาอืม
มี
เลิศ
ลากมาตรงนี้หน่อยมันพูดไม่หยุดเลย
หนูจองเป็นเจ้าภาพหนึ่งคืนเออ เลิศวันที่สองก๋วยเตี๋ยวเนื้อเออวันที่สามลูกชิ้นยืนกินเออเลิศสรุปกูต้องเอากูไว้กี่วันว่างานเพชรเนี่ยเจ็ดวันเลยไหมเก๋ๆอ่ะมีเจ้าภาพแล้วหนึ่งวันอีกกฎชพรเติร์กจะเป็นแม่ภาพให้กูไหม ปันไหมอะจองอยู่แล้วล่ะสองคืนคนเดียวเออปันไหมสองแล้วอ่ะสามคืนกฎชพรมาแล้วหนึ่งเป็นเจ้าภาพวันงานศพให้แม่ปันไหมสองคืนใครอีกไหมคะ ภูวิลล่าหนึ่งคืนโอเคสี่คืนละ คืนละห้าพันนะมึงอาหาร
หนูจองมาแล้ว
ปันไหมขอจองคืนสุดท้ายยีมขอสามคืนอ่ะครบเจ็ดวัน ศพเพชรประหน้าเป๊ะเอาไว้วัดป่าธรรมธีรารามเจ็ดวันวัดเดียวกันกับปอทฤษฎี
เอาดอกอะไรไหม
เจ็ดวันนะหลังจากนั้นไม่ต้องเผาเอาไปไว้ใต้ต้นไม้ที่ไหนก็ได้หรือใครรวยเป็นพิเศษซื้อฮวงจุ้ยให้กูฮวงจุ้ยธรรมดาแบบเลิศๆเหมือนในเหมือนเรื่องหลานม่าหนูจองสามคืนจากอีเบลล่าร้อยวันไปเลยระดับเพชรเออวันใหม่เลิศ <laughs> รู้เราดีๆเวอร์แล้วมันจะมีใครไปร้องไห้กับรูปกูไหมวะแบบพี่เพชรหนูมาแล้วนะหนูเคยด่าอะไรพี่ตลอดยี่สิบปีหนูขอโทษนะวันนี้พี่มองแทงแล้วอ่ะหนูไม่รู้จะดูใครไม่มีใครเป็นตัวแทนพี่ได้เลยอ่ะพี่เพชรพี่ตื่นออกมาจากโรงได้ไหมคะพี่เพชรพี่เพชรขาพี่เพชรตื่นออกมากินอาหารทุเรศทุเรศให้หนูดูหน่อยพี่เพชรตื่นมาทำปากเบี้ยวให้หนูหน่อยได้ไหมคะไม่มีใครสร้างมีมได้เหมือนพี่เลยอ่ะทุกคนสร้างมีมแค่ปีหนึ่งสองครั้งแต่พี่สร้างมีมทุกวันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะได้ไหมคะ
แฟม
เอ้ยอย่าง อย่างนกมันร้องดังไปเหรอ
อะไรอ่ะ ไปเอานกมาตรงนี้หน่อย
เออวันงานใส่ชุดธีมอะไรสีสัน colorful ธีมโสเพ ใครแต่งชุดดำขาวมากูด่าหมด ไม่มีการเศร้าโศกใดๆเพราะว่าอะไรรู้ปะ เพชรไม่อยากให้แฟนเก็บเพชรเศร้ามีแต่รอยยิ้มอ่ะเพราะชีวิตเพชรผ่านเรื่องราวทุกข์อะไรมามากพอแล้วอย่ามาทุกข์เท่าในงานของกู เข้าใจไหม จ้างทาทาได้จ้างมาในงาน ไม่ร้องไห้แต่จะไปเต้นทาทาเออจ้างทาทามาในงานมาร้องเพลงหนึ่งฉันรักเธอ จ้างตองพระคาราไมมาเพลงหนึ่งทานข้าวกันไหมเออจ้างนัดมีเลียมาเพลงหนึ่งรักไม่ช่วยอะไร เออใครอีกวะที่กูชอบสุดๆแค่นี้แหละสามคนก็พอแล้วแล้วก็จ้างเอ่อคิติน่ามาเพลงหนึ่งนาทีที่ยิ่งใหญ่ เลิศ ไอ้น้ำมาเพลงหนึ่ง ที่หนึ่งไม่ไหวโอ้มาหลายคนเวอร์ขอบคุณสำหรับหมวกค่ะจัดไปเลยยาวๆเจ็ดวันยิ่งกว่างานงิ้วให้มันสุดๆใครไปได้บ้างแม่เปิดเปิดรับทุกแฟนคลับค่ะจะมีรถทัวร์รับส่งจากรังสิตมาบุรีรัมย์สองรอบทุกวัน <laughs> รอจะมีรถทัวร์รถบัสจากนครชัยแอร์เพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์มานานนะคะนครชัยแอร์ตีรถไปกลับสองรอบทุกวัน นั่งจากบุรีรัมย์เที่ยงถึงวัดหกโมงเย็นตีกลับช่วงสามทุ่มเว้ยเลิศเลิศ เก๋จะตาย
สามเสียแล้วหนึ่ง
ปิดประเทศแม่จะตายวันไหนหนูจะจ้างพี่ต่อให้เลิศเสียงนกน่ากินเวอร์ลิซ่าล็อกสตาร์ต้องเข้าเออ โซโอลาลาลา ปรากฏว่าพูดเรื่องมองเทงปุ๊บปิวขายว่าไปกับตาเนาะถ้าปิวไปเจอกันที่ช่องเอ่ออาชิเตรุเยอาชิเตรุโยนะคะสร้างเอาไว้รอแล้วค่ะ I don't care Boston ปิวไปแล้วตอนนี้เหลือ I care just my life ถ้าช่องนี้ปิวพิมพ์คำว่าอาชิเตรุโยภาษาไทย ช่องแม่เลิศแม่เป็นคนที่คุยสนุกรู้ตัวไหมคะนี่คือพรสวรรค์ของแม่จริงเหรออ่ะกินไข่ก่อนเหลือลูก ลูกสุดท้ายอัพอัพ เฮ้ยกูเหนื่อยวะ เมื่อกี้คุยกับอีก้องกูเครียดมากเราไม่เคยคุยกับใครเราต้องเครียดเหมือนกับนางอะชีวิตนางเหมือนซีเรียสเครียดกับชีวิตตลอดเวลาไม่เอานะลูกเราต้องรู้จักผ่อนคลายบ้างเราไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล เขาจะเหยียดมันเป็นเรื่องของเขามันไม่ใช่เรื่องของเราถูกต้องป่ะทุกคน เบื่อกับลูก เขาจะเหยียดมันเป็นหน้าที่ของเขาหน้าที่ของเราก็คือพี่ขึ้นลิฟต์ด้วยกันไหมคะแค่นั้นเองเขาไม่ขึ้นก็สั่งเขา พี่ไปด้วยกันไหมคะจะได้ประหยัดไฟของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยเออ อุ้ยใครโอนเงินมาพันหนึ่งอ่ะโดยที่ไม่ได้นัดหมายกูรู้แล้ว
มีลิฟต์แค่ตัวเดียวด้วยนะ
เดซี่แน่นอนเดซี่เด้งมาพันหนึ่งใช่ไหมคะเดซี่ตอบค่ะ เดซี่ใช่เดซี่ไหมคะ เดซี่โอนมาพันหนึ่งใช่ไหมคะ เดซี่ตอบ เดซี่ตอบเพชรค่ะ น้องเดซี่คนสวย ใครเด้งยอดมาหนึ่งพันค่ะค่าบำรุงไตค่ะเออยอด ค่าเติมซอสขอบคุณคุณเดซี่ค่ะค่าเจ้าภาพแม่แม่เออเลิศนี่นะคะเดี๋ยวขอดื่มบำรุงไตให้กับน้องเดซี่ก่อนนะคะหนึ่งพันคะแนนเนี่ยการเป็นดารามัน entertain คนมันก็ต้องได้เงินแต่พวกมึงมองว่า ขอทานออนไลน์มันไม่แฟร์สำหรับเพชรเลยนะทุกคนพลังเสียงหลอดเสียงสุขภาพกูไปหมดทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตพวกคุณมองเพชรว่าอีขอทานอีจนอีขอ เอฟ ซี มันไม่เก๋ ทำยังไงให้มีคนติดตามแม่เร็วอ่ะขึ้นมาหนึ่งพันคนแล้ว impossible เวอร์ ไม่ออกไปเที่ยวกันหรอคะวันนี้วันเสาร์ พี่ปานขอบคุณนะคะหนึ่งพันคะแนนค่ะ นอนได้แล้วใช่ไหมลูก ดาราสาวพรุ่งนี้วันอาทิตย์น้องคุณนอนดึกจบ เสาร์อาทิตย์คุณปันหยุดไม่ได้ขายกาแฟค่ะ อุ้ยวันนี้มีคนโยนเงินให้สองพันคะแนนแบบเลิศๆแล้วว่ะ พูวิลล่าอันดับหนึ่งโยนให้หนึ่งพันคะแนนเจ้าของร้านกาแฟอันดับหนึ่งโยนให้อีกหนึ่งพันคะแนนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เพื่อนโอนให้ค่างอนง้อหนึ่งพันคะแนนเออไม่รู้มันแอบฟังดูอยู่หรือเปล่านะคะดินทาอีเตอร์ก่อน นะคะ เพื่อนคงจะคิดในใจแหละโอ้อีเพชรมันเลี้ยงกูมาทุกแมตช์ละโอนให้มันใช้บ้างเถอะถึงมันจะเคยเป็นหนี้กูสี่ห้าพันอะไรอย่างเงี้ย เงินซื้อเพื่อนไม่ได้หรอกเติร์กรู้แต่กูรักเพื่อนมากค่ะนี่นะคะเลยอีเตอร์นางดูอยู่ค่ะเลยอีนี่ตามติดชีวิตกูยิ่งกว่าเนาะโอ้ยกูละเมอยน้ำพริกติดเลี่ยนไหมแม่อร่อยค่ะกูโอนให้พระสงสารค่ะเออขอบคุณค่ะปักหมุดเวอร์ โพสเองปักหมุดเองเหรอลูกหรือยังไงมาตินทำไมต้องเปลี่ยนชื่อล่ะ มาตินโพสเองปักหมุดเองค่ะเลิก กูไม่ได้เป็นคนปักอ๋อกูไม่ได้เป็นแอดมินโอเค โอ้ยเจริญอาหารสดๆกินเหล้าเขาไข่ต้มปักหมุดไม่ปักค่ะ คนที่เขารักเพื่อนก็จะถามเองแม่ขอเลขค่ะหนูอยาก support นะคะเอาเป็นว่าเรารู้กันว่ากูก็ยังอยากได้เงินจากแฟนคลับที่สนับสนุนกูนี่แหละน่าจะพี่ปันปักเออเลิศ สวัสดีหนึ่งพันสองร้อยท่านค่ะ เลิศ ทุกคนไม่เห็นเพชรล้างจานนานแล้วเนาะ องค์หญิงน้ำโตกำลังไปดูคอนเสิร์ตกับพี่ออยเลิศ <laughs> อีน้ำโตมันเลิศว่ะมันเป็นลูกคุณหนูตัวจริง
ง่วงในคลิปจบผู้ชายด้วย
เมื่อวานพี่น้ำโตอีน้ำโตผู้ชายไม่รู้ว่าเป็นกระเทยให้เงินพันหนึ่งค่าเต้น เต้นได้ยั่วมากครับผมให้หนึ่งพันคะแนนสักพักอีน้ำโตเปิดเผยเองแล้วค่ะพี่แต่หนูเป็นกระเทยนะบอสัน ผู้ชายว่าเพื่อผู้ชายคิดในใจได้เขาบอกเอาเงินกูมาคืนเถอะพันหนึ่งอะไรเงี้ย พี่บอมยังสะกดจิตตอนแรกเลยตอนแรกพี่บอมนึกว่าอีน้ำโตเป็นผู้หญิงกูรู้ดีกูเห็นกูเห็นสายตากูรู้เลย พอดึกๆอีน้ำโตเริ่มเลื้อยแล้ว ไอ้ตัวนี้ ถ้าเป็นมาแอปแม่จะทำหน้าที่แทนแม่เองอีดอกใจจริงอยากทำเองนั่นแหละถ้าเป็นแอปแล้วน้ำโตแลบลิ้นลูกเอาลิ้นเข้าไปในหูพี่บอมพี่แฟมเดี๋ยวนี้อีน้ำโตเอาลิ้นเข้าไปในอีน้ำโตเอาลิ้นเข้าไปในหูอีแฟมอย่างเงี้ยอีแฟมขนลุกไปหมดเลยอะก็เลยกหมายว่าซึ่งอีแฟมมันไม่เคยมีแบบเรื่องราวอย่างนี้ในชีวิตนะก็เคยแรงๆใส่ได้อีน้ำโตเอาลิ้นแลบเข้าไปในพี่แฟมแล้วพี่ก็บอกว่าแม่หนูได้ล้วงด้วยนะโอ้จริงเหรอบ้าเหรออะไรอย่างเงี้ยอีน้ำโตมันแรงแม่บอกพี่แฟมหน่อยหนูได้ล้วงแกด้วยจริงเหรอล้วงเข้าไปข้างในเลยเหรอไม่ได้นะเอียนน้ำโตเดี๋ยวพี่ออยไม่ให้มึงเข้าบ้านหลังนี้นะคะอย่าคิด
นี่ไงจับไป
อ๋อเหรออ๋อออยเป็นคนจับเองอ๋อโอเค ส่วน
ตกใจ
หนูไม่ได้ล้วงค่ะพี่ออยจับมือหนูไปอ่ะโอเค แรงมากอีน้ำโตมันแรงจริงนะอีพวกลูกตาดเนี่ย
ไม่เขา entertain ดี
อีเบลมันคงสั่งสอนมาแล้วสิ เยเพชรหมดแต่แอปน้ำโตมึงต้องทำตัวแรงเหมือนแม่กูไม่เห็นได้จับบ้างจากอีเติร์กเออเลิศแรงมากเติร์กหนูได้จับแล้วลูกหนูได้จับแต่เด็กเอ็นนะคะเด็กอะไรนะเด็ก host นะคะ
เด็กโฮส มัวแต่แอปอยู่
แรงมาก หมดแต่แอปอยู่ใช่
ป่าเติร์กป่าเติร์ก
เฮ้ยเหนื่อยนะวงการที่มันสนุก วงการเกย์นี่มันตื่นเต้นดีนะทุกคน พี่อะไรนะเอาใหม่สิพี่ออยอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกแม่ขอเลื่อนอ่านก่อน พี่อ๋อ พี่ออยจับมือหนูทำแม่นี่คนดูแม่พุ่งทะยานสุดๆขอบคุณค่ะคืนพรุ่งนี้จะไปกินก๋วยจั๊บที่ขอนแก่นนี่ ทักหาเขาบ้างเบลเวลาไปไม่ต้องกลัวแม่โกรธนะลูกทักหาเขาบ้างพี่บอลหนูมาส่งน้ำโตนะกินข้าวกันสักยี่สิบนาทีได้ไหมอย่างเงี้ยทำตามหัวใจตัวเองลูก เพราะว่าวันนี้พี่สัตวะก็โทรมาหาแม่เรื่องที่แม่โพสต์เกี่ยวกับออฟฟี่นำมาซึ่งสัตวะท่านไม่มีเรื่องอะไรที่ซีเรียสนะจะไม่โทรหาแม่นะวันนี้นางโทรพี่เพชรโพสต์ได้ดีแล้วนะเรื่องของออฟฟี่นี่เงี้ยแบบอยากให้กำลังใจแม่ไงเพราะนางกลัวแม่วีน นางกลัวแม่จะแบบขนาดกูเยี่ยมคนป่วยมึงยังมาด่ากูแต่ว่าแต่ว่าสัตวะเราไม่ใช่เพชรคนเดิมแล้วนะนี่เงี้ยอืมเราอยู่เป็นละเรารับบทผู้ดีดีกว่า นี่นะคะ ปีโป้เยอะมากบ้านนี้อ๋อซื้อมาตลอดค่ะ